สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูปรียารัฐบุญลักษณ์อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เรามาเรียนเรื่องลักษณะทางภูมิภาคต่างๆของภาคเหนือกันนะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนเรามาดูลักษณะภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะ จะแบ่งได้ทั้งหมด หก ภาคนะคะ หนึ่งคือภาคเหนือ สอง ภาคกลาง สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ ภาคตะวันออก ห้า ภาคตะวันตก และภาคสุดท้ายคือภาคใต้ค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูภาคเหนือลักษณะกายภาพทั่วไปของภาคเหนือนะคะ เป็นภูเขาที่ต่อเนื่องกันเป็นทิวเขานะคะ วางตัวเป็นแนวยาวทางเหนือลงไปทางใต้ ระหว่างทิวเขาจะเป็นที่หุบเขาและแอ่งที่ราบอยู่ระหว่างภูเขานะคะ เรามาดูลักษณะทางอากาศบ้างนะคะ เป็นแบบร้อนชื้นสลับแล้งและแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อนนะคะ อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ มีสามฤดูด้วยกันก็คือฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อน ส่วนทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ดินส่วนใหญ่ในภาคเหนือจะมีความอุดมสมบูรณ์ ปานกลางถึงต่ำ เป็นแหล่งน้ำหลากหลายสาย มีพื้นที่ป่าไม้มาก เช่น ป่าดิบเขา ป่าสนเขา ป่าเบญจพรรณ แร่ที่สำคัญได้แก่แร่ดีบุก เหล็ก ทังสเตน แล้วก็แมงกานีสเป็นต้นนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูปิ๋มและคุณครูอ้อม จะมาให้บทเรียนในเรื่องภูมิภาคของเราค่ะ นักเรียนเห็นแผนที่ประเทศไทยไหมคะ เขาบอกว่าประเทศไทยของเรามีลักษณะเหมือนขวานทอง จากแผนที่ตรงนี้จะเห็นว่าประเทศไทยแบ่งออกเป็นหกภูมิภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ โดยใช้ลักษณะภูมิประเทศและลักษณะวัฒนธรรมเป็นตัวแบ่งค่ะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ คือ สิ่งที่ปรากฏบนเปลือกโลก ซึ่งได้แก่ ภูมิประเทศ ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ เช่น ภูเขา และแม่น้ำ
ภาคเหนือ ภาคเหนือประกอบด้วย เก้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน และจังหวัดอุตรดิตถ์ ดินแดนที่อยู่ทางเหนือสุดของภาคเหนือคือ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศพม่าและประเทศลาว ดินแดนส่วนนี้เรียกว่า สามเหลี่ยมทองคำ ดินแดนที่อยู่ทางตะวันออกสุดของภาคเหนือคือ อำเภอปัว จังหวัดน่าน มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศลาว ดินแดนที่อยู่ทางตะวันตกสุดของภาคเหนือคือ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศพม่า โดยมีแม่น้ำเมย และแม่น้ำสาละวินกั้นเขตแดน ภาคเหนือ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาและที่ราบระหว่างภูเขา มีป่าไม้มากจึงเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำสายสำคัญหลายสาย เช่น แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน ภาคเหนือ มีทิวเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่าคือ ทิวเขาแดนลาว และทิวเขาถนนธงชัย ซึ่งมีดอยอินทนนท์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของประเทศ มีทิวเขาหลวงพระบาง กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศลาว ลักษณะภูมิอากาศของภาคเหนือ เนื่องจากภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง สลับกับที่ราบ ทำให้ในฤดูหนาวมีอากาศหนาวจัด ส่วนในฤดูร้อนจะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูง เพราะอยู่ไกลจากทะเล ทรัพยากรของภาคเหนือ มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุด ไม้เศรษฐกิจที่สำคัญคือไม้สัก มีแหล่งปลูกพืชที่สำคัญคือลุ่มแม่น้ำปิง ลักษณะสังคมและวัฒนธรรมของภาคเหนือ ภาคเหนือมีประชากรมากเป็นอันดับสี่ รองจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ มีชาวไทยภูเขาเผ่าต่างๆ ได้แก่ ชาวกะเหรี่ยง ซึ่งมีมากที่สุด รองลงมาคือ ชาวม้ง ชาวลีซอ ชาวมูเซอ และชาวย้าว สถานที่ท่องเที่ยวของภาคเหนือ นักท่องเที่ยวนิยมท่องเที่ยวบนดอยต่างๆ เช่น ดอยอินทนนท์ ดอยปุย และดอยสุเทพ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่พบในภาคเหนือคือ การตัดไม้ทำลายป่า การขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง การชะล้างพังทลายของหน้าดิน
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน บทเรียนจบแล้ว อย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูปิ๋มและคุณครูอ้อม ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะ วันนี้มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลและศึกษาจากคลิปนี้ทำใบงานของภาคเหนือจะปริ้นหรือคัดลอกใบงานนี้ลงสมุดวิชาสังคมศึกษาก็ได้นะคะ นักเรียนลงวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ